รู้สึก ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาจัดงานแข่งเรือออกพรรษาปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่ง ผมมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยนะครับ มีเวลาเตรียมตัวอยู่ประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับ งานออกมาก็ถือว่า สมบูรณ์ พอสมควรนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งรวมทั้งข้าราชการ ของเทศบาลเมืองมุกดาหาร เจ้าหน้าที่นปขเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำต่างๆที่มาให้ความร่วมมืออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชน ตลอดจนทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนะครับ ที่ส่งจราจรเข้ามา ดูแลความเรียบร้อยด้านการจราจรนะครับ งานสำเร็จวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ก็ เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ ก็รู้สึก ดีใจครับ
ค่ะ และในวันนี้รู้สึกว่างานของเราปีนี้มีรางวัลที่เยอะกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ค่อนข้าง เยอะเท่าที่สอบถามดูนะครับ เพราะว่าเป็นปีแรกของผมที่ได้มาจัดงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณท่านพินิจเจริญสุขนะคะ แล้วก็อยากจะทราบถึงความรู้สึกของเอ่อท่านรองสุเทพเสียสกุลด้วยค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับงานวันนี้ค่ะ
ครับ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่งานเราวันนี้บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับ ก็คงขอขอบคุณท่านผู้สื่อข่าว ท่านพิธีกรที่ช่วยสนับสนุนงานให้คึกคืนขึ้นนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะคึกคืนตามเดิมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะท่านธีรศักดิ์ดาวมุกดาคะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับงานวันนี้ค่ะ เห็นท่านยิ้มทั้งวันเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องชาวเมืองมุกดาหารนะครับที่รับชมเคเบิลทีวีอยู่ ก็ การจัดงานประเพณีออกพรรษาในวันนี้เป็นครั้งแรกของท่านพินิจเจริญสุขซึ่งท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารคนใหม่ของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้ความร่วมมือ ท่านนายกท่านได้เรียนทุกท่านแล้วนะครับว่าการเตรียมการจัดงานครั้งนี้เวลากระชั้นชิดเพราะท่านเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่สาม ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ถ้าไม่ได้ทุกท่านให้ความร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในเขตชุมชนนะครับทางรวมทั้งพี่น้องจากชาวแขวงสะหวันนะเขตมาร่วมงานแล้วก็ยากที่งานเราจะสำเร็จรุ่ล่วงได้ด้วยดีนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับในการจัดงานปีนี้เป็นปีแรก ในปีต่อๆไปท่านพินิจก็ได้ให้ ท่านอยากจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆครั้งนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเรานะครับออกมา ชมการแข่งขันเรือยาวซึ่งจะมีถึงวันที่สิบสองนะครับ แล้วก็สิบสามเราจะได้เดินทางไปแขวงสะหวันนะเขตร่วมกันนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกๆท่านอีกครั้งนึงนะครับแทนท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านธีรศักดิ์ดาวมุกดานะคะ และต่อไปค่ะ ท่านต่อไปท่านประธานสภานะคะเทศบาลเมืองมุกดาหาร